สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการจับ Wi-Fi ให้กับอุปกรณ์ Smart IR นะครับผมครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับก็คืออุปกรณ์ Smart IR นะครับ กด Reset ด้านหลัง ใต้ใต้ขาเขาเนี่ยครับจะมีปุ่มกดตรงนี้ กดค้างไว้แล้วไฟจะกระพริบแบบแบบที่เห็นในวิดีโอนี่นะครับผม ก็พอไฟกระพริบแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าเพิ่มอุปกรณ์ หรือกดบวกด้านขวาบนก็ได้ จะเจออุปกรณ์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครไม่เจอก็ไม่เป็นไร กดคำว่า Smart IR นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ รีโมทควบคุมระยะไกลนะครับ ชื่อ Wi-Fi หรือ Wi-Fi ที่ใช้เนี่ยต้องเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้นนะครับผม สองจุดสี่ นะครับ รหัสผ่าน Wi-Fi เนี่ยก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจับไม่ได้ เสร็จแล้วกดถัดไปครับ เขาจะถามเพื่อความยืนยันอีกทีนึงว่า Wi-Fi ของเราแล้วก็รหัสผ่านถูกไหม ถ้าถูกต้องแน่ใจแล้ว แน่ใจแล้วด้วยก็กดถัดไป แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับขึ้นเครื่องหมายถูกแล้ว แล้วกดคำว่าถัดไปนะครับ ก็สามารถตั้งชื่อ Smart IR ได้นะครับ ว่าอยากให้ชื่ออะไร อยากอยู่ห้องไหนนะครับ ก็จิ้มได้เลย แล้วก็กดคำว่าเสร็จสมบูรณ์ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว นี่คือเรา add Smart IR เสร็จแล้วครับผม ขอบคุณครับ